อ่ะมันอยู่ คลองลาดพร้าวครับคลิปสอง อี พี สอง ป๊าด เสียงปลาไหม อืม ไปย่างต่อ หลังจากมาออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิ กลับ กำลังย่างกลับครับตอนนี้ หลังจากที่แล่นได้แล้ว รอบหนึ่งเนาะนี่ครับอยู่ คลองลาดพร้าวนะครับ มาถ่าย วิวยามมื้อเช้าๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศอยู่ริมคลองลาดพร้าวนะครับ <coughs> โอ้ย มื้อนี้น้ำไหลไวครับ มื้อนี้น้ำ คลองลาดพร้าวไหลไวไหลแรงอะนะ ครับบรรยากาศเทิงๆฟ้าก็มืดครึ้มครับ บรรยากาศสองฟากฝั่ง สองฟากฝั่งริมคลองลาดพร้าวครับ พู้นเอาก็ ใส่ ฟุตบาทหม้องนี้นะครับเป็นการ จ็อกกิ้งออกกำลังกายช่วงเช้าๆนะครับ ว่า ร่างกายคนเราก็บ่คือกันครับบางคนเกิดมาก็แข็งแรงบางคนเกิดมาก็อ่อนแอ บางคนเกิดมาก็ต้อง มีโรคภัยไข้เจ็บมานำพร้อมนะครับ น้ำไหลแรงครับ โอ้มื้อนี้น้ำไหลแรงครับพู้น ปลานะครับ ปลายังดิ้นแรงปานนี้น่าจะเป็นปลาสวายบ่หรือปลาข่อบ่ หรือปลาดุกบ่รู้ครับ น้ำไหลแรงครับ มื้อนี้คือว่าน้ำสิขึ้นได้จักหน่อยนะ น้ำคลองลาดพร้าวขึ้นจักหน่อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ริมคลอง ลาดพร้าวนะครับ ถ้าซอยนี้ออกไปนี่ก็จะเป็นซอยถนนใหญ่นะครับ ตอนนี้จักโมง เหลืออีกสิบห้านาที เหลืออีกสิบห้านาทีหกโมงครับ หกโมงก็ต้องกลับไปอาบน้ำแต่งกายไปเฮ็ดเวียกสู่เวียกสู่งานต่อนะครับ อ่ะ ให้เบิ่งวิวบรรยากาศสุดท้ายนะครับ ก็คือคลองลาดพร้าวนะครับ สองฝากฝั่งก็จะมี บ้านเรือนเขาเจ้าอยู่สองริมคลองนะครับ ก็เป็นคลองที่สะอาดครับ บ่ค่อยมีขยะปานใดนะครับ เพราะว่าคนก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในแม่น้ำริมคลองนะครับ อ่ะ อี พี นี้ก็สองก็ช่วงสั้นๆนะครับ สี่ห้านาทีเนาะ อ่า ได้เวลาแล้วเดี๋ยวก็สิกลับเข้าไปอาบน้ำแต่งกายไปสู่เวียกสู่งานต่อพี่น้องเอ้ย ก็สิไปฮอดหม้องเฮ็ดเวียกนี่เจ็ดโมงพู้นล่ะครับ ตอนนี้มายืดแข้งยืดขายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายครับ ปลาหยังน้อกำลังลอยองลงองลงมา สิเห็นบ่น้อ ปลาหลายอีหลีเลยพี่น้อง คลองลาดพร้าว แหมาหว่านจวดจักบาทมึงเลยเนาะ อืม อ่ะ บอกไปหลายมันยายห่างครับ เดี๋ยวผมเบิ่งใกล้ๆก่อน ปลาหยังน้อนี่เนาะ เบิ่งแล้วลักษณะน่าจะเป็นปลาสวาย อ่ะ อ่ะ <coughs> น่าจะเป็นปลาสวายครับ พูดอ่ะ อ่ะ โอเคครับ พอสมควรครับ ห้าหก นาทีเศษๆ มื้อนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวแล่นต่อครับจักหน่อย อ่ะ ส่งท้ายด้วยยอดปลายครับ ต้นตาลสามต้นนะครับ อ่า สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ กับเจ็ดนาทีสุดท้ายครับ คลิปนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สวีดัส สวัสดีครับ